สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตหาพลังงานให้กับเพื่อนๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะมาพูดถึงภาพรวมพลังงานค่ะ การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภาพรวมพลังงานของเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ เราก็จะมากันบนเตียงนอนนะคะ แล้วเรามาดูสิคะว่าภาพรวมพลังงานของชาวเมษ โอ้โห เพื่อนๆได้ไพ่ตัวตนภาพรวมเป็นหนึ่งถ้วย เป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กำลังจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ที่เป็นความรักที่รู้สึกแฮปปี้ใจฟูนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นและเป็นการเริ่มต้นที่สวยงาม ใจฟู มัน มันมีแต่ความ ยิ้มอ่ะ มันมีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุข โอเค ทีนี้ ภาพรวมของเพื่อนๆ พลังงานสวยมากๆสำหรับชาวเมษ ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงมอเตอร์ไซค์นะ ภาพรวมของชาวเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กถือไม้เท้า คิงถ้วย และก็ Empress เป็นไพ่ที่ดีมากๆ จะเป็นไพ่แห่งความ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เราจะอยู่ในจุดที่แทบจะสูงที่สุดเลยนะคะ ของห่วงโซ่ หรือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุด บางคนเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่เราได้เฉิดฉาย เป็นปีที่เรามีออร่า เป็นปีที่เรามีเสน่ห์ ทำอะไรก็ปัง มีแต่ผู้คนให้ความช่วยเหลือ มีเสน่ห์ อุดมสมบูรณ์ ถึงพร้อม แล้วก็เป็นปีที่เรา เหมือนเราก้าวไปสู่ช่วงเวลาของการเป็นผู้ใหญ่ เราจะมีความใจเย็นมากขึ้น สุขุมมากขึ้น ทำอะไรก็ใช้อารมณ์น้อยลงนะคะ คือเราดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือ และมันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่น่าเชื่อถือด้วย มีทั้งความสวยงาม ความสมบูรณ์ และเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ บางคนอย่างที่กวางบอก มันได้หนึ่งถ้วยด้วย คือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราอาจจะได้เจอคนที่รู้สึกว่า เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจ มันมีแนวโน้มของการที่มีอายุที่ห่างกัน อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่เด็กกว่าเขา หรือเป็นคนคนนั้นที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ โดยภาพรวมของชาวเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไพ่ดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันจะมีแต่ความสุข มันจะมีแต่ความสมบูรณ์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันแต่ละมิติสิ ทีนี้ในเรื่องของการงานบ้างนะคะ โอ้ยไพ่ดีมากๆ การงานเนี่ย สามถ้วยเปิดมาเราจะได้เจอคู่ partner หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ดี หรืออาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานทั้งหมด แต่เราจะเจอมิตรแท้ในในเรื่องของการงาน เป็นคนที่พร้อม support เรา เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร หรือไม่ว่าจะเจอประเด็นปัญหาอะไร ก็พร้อมที่จะแบบ ร่วมมือร่วมใจแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน The Wheel of Fortune มีโอกาสใหม่ๆ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเดินทาง มันมีการก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม วงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกำลังหมุนผ่านเราไปสู่จุดที่ดีขึ้น แต่ในช่วงของปลายปีอะค่ะ อาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันเหมือนกับช่วงต้นปีอะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูไหลลื่นมากๆ แต่ว่าปลายปีอะ อาจจะมีภาวะของการที่ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่แวดล้อมของเราอะเขาไม่ค่อย support เราเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่คนคนนี้ที่เป็นคู่ partner ก็ได้ แต่ว่าหมายถึงว่ารวมๆอะเรารู้สึกว่า บรรยากาศของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่ามันมันมีความอึดอัด มันรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมีคนฟังหรือไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆในช่วงปลายปีเท่านั้น แต่ภาพรวมที่เหลือของเพื่อนๆชาวเมษในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มีโอกาสในการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินไปได้เรื่อยๆ แล้วก็การเงินที่ได้เนี่ยจะมาจากความสามารถของตัวเอง จะไม่จะไม่ใช่แบบ เอ่อ มันมีโอกาสที่เราจะได้เงินมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ คือทั้งสามเหรียญสามถ้วย ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะได้เจอคู่ partner คนเนี้ยที่ทั้ง support เราในเรื่องงาน แล้วเขาก็ คือพอเรามีมีเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยที่เป็น partner ที่ดีเนี่ย มันทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะหาช่องทางในการ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานหลักงานเสริมเนี่ย ได้ได้เม็ดเงินที่มากขึ้น แล้วก็เราเราเก่งมากๆ เราเราเรามีเรามีความฉลาดในการหาตังค์ เรามีความฉลาด เอ่อ สติปัญญาของเราอะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานเสริมนะ มันทำให้เราแบบ มันทำให้เรา มีช่องทางในการเงินที่มากขึ้น หรือมีโอกาสได้อัพเงินเดือนที่สูงขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีโอกาสด้วยที่ก็รู้สึกว่าเรื่องเพื่อนฝูงค่อนข้างดีสำหรับชาวเมษในช่วงปีหกเจ็ด เพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เคยแบบห่างหายกันไปนานแล้ว คนคนนี้จะเหมือนกับเขาจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาหาเรา เราอาจจะไม่ได้คุยกับเขานานแล้วก็ได้ แต่ว่าการติดต่อมาของเขาเนี่ยมันเป็นโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินให้เราได้ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง The Star นะคะ เจ็ดดาบ สี่ดาบ โอเค ทีนี้ก็รู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นในเรื่องของคนโสด มีโอกาสที่เราจะมีคนในฝัน แต่เวลาที่เราได้ แต่เวลาที่เราได้ไปพูดไปคุยอ่ะมันก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่คือเราอ่ะมีคนในใจคือหมายถึงว่าเรามีรูปแบบของคนที่เราต้องการแต่ว่าพอเราไปเจอจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่คนแบบที่เราต้องการอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยก็จะยังไปเรื่อยๆถ้าถามกวางจากหน้าไพ่ก็อาจจะยังไม่ได้มีการเริ่มต้นอะไรที่ชัดเจนบางคนที่เป็นคนโสดก็ยังคงโสดต่อไปแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีคนคุยนะมีคนเข้ามาแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีการพัฒนาที่จริงจังขนาดนั้น สำหรับคนที่มีคนคุยคนคุยเก่าๆที่เคยที่เคยเงียบหายกันไปแล้วที่เคยแบบ แยกห่างกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะวนกลับมาในการกลับมาครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ ดูจริงจังมากขึ้น ดูดูมีความ balance หรือว่าลงตัวก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ที่อาจจะไม่พร้อมในการลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์แต่การกลับมาครั้งนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเพราะต่างคนต่างพร้อมที่จะ เหมือนใส่แรงกายแรงใจลงไปในความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ อู้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึงนะสำหรับคนที่มีคู่นะ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ กำลังพยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ มันมันไม่ง่ายกับการขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปมีปากมีเสียงกันค่อนข้างบ่อยแล้วมันระวังว่ากวางกลัวว่าสำหรับบางอู้ มันเหมือนนะคือชาวเมษในช่วงปีหกเจ็ดสำหรับคนมีคู่กวางว่าเป็นความท้าทายมากๆมันจะมีปากมีเสียงกันเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินมันหนักเหลือเกินมีในเรื่องของความหึงหวงด้วยมีในเรื่องของแบบ แต่กวางยังไม่เห็นหลักซ้อนนะแต่มันมีความกลัวมีความกังวล เรารู้สึกว่ามันมีอะไรปิดบังซ่อนเลยหรือเปล่าบางคนอาจจะแบบ ทะเลาะกันจนแบบแทบจะเลิกหรือบางคนตัดสินใจเลิกแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเดอะซันน่ะต่อให้มันจะมีอะไรก็ตามเนี่ยเข้ามากระทบกระทั่งความสัมพันธ์นี้ จะตัดสินใจเลิกกันเป็นจริงๆหรือว่าจะแค่ทะเลาะกันจนเกือบเลิกสุดท้ายนะ ไอ้ทุกๆอย่างที่มันที่มันเข้ามาในช่วงหกเจ็ดอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นเครื่องทดสอบแล้วก็ทำให้คนสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นแล้วสุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นว่า อืมเขาเรียกเนี่ยมันเป็นมันเป็นบทเรียนแล้วก็มันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นเฉยเลยแล้วก็มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแล้วมันกลายเป็นความรักที่แบบ จากที่มันขุ่นมัวจากที่มันแบบ อะไรไม่รู้มันลงมาตุ้มมันคือแบบเฮ้ยเราเจอทางออกแล้วอะเราเจอจุดที่ลงตัวของเราสองคนเราเข้าใจมันมันกลายเป็น The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำหรับทาโร่คือสุดท้ายมันอาจจะมีจุดที่อาจจะแตกหักกันไปเลยหรือเกือบแตกหักแต่จุดนั้นน่ะมันทำให้เราเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้แหละก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ใช่ที่สุดเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขได้มากที่สุดก็พูดถึงทั้งสองคนนะนะคะ ทีนี้อุปสรรคปัญหาในปีนี้โอ้โหอุปสรรคปัญหาก็ไม่มีอาจจะมีแค่เรื่องเดียวคือความความที่อาจจะ เขาเรียกเนี่ยในช่วงปีหกหกอ่ะสำหรับชาวเมษบางคนเนี่ยเราอาจจะมีความที่ยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่คือเนี่ยก็อ่านตามหน้าไพ่เลยนะเพราะว่าเอ่อ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันคือคนที่ยังมีความใจร้อนอยู่มุทะลุแล้วก็ ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่แต่ภาพรวมของปีนี้ที่เพื่อนๆเป็นคิงถือถ้วยแล้วอ่ะมันเหมือนเราเปลี่ยนผ่านแล้วจาก จากความท้าทายของปีที่แล้วที่เราแบบ เรายังดูไม่เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าทุกๆอย่างที่มันหล่อหลอมในปีหกเจ็ดอ่ะทำให้เรากลายเป็นคนที่ ใจเย็นมากขึ้นใช้เหตุผลที่มากขึ้นแล้วก็มันเลยนำพาเราไปสู่แบบ การเปิดโลกหรือว่าการทำให้เราเห็นโลกในมุมมองใหม่ๆแล้วก็มันเลยกลายเป็นความมั่นคงแล้วก็ ความสมบูรณ์แล้วก็เป็นคนที่แบบถึงพร้อมมากขึ้นก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ